สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราผู้มีใจรัก Volleyball เช่นเคย วันนี้จะมาขอแนะนำดาวรุ่งบอลเร็วหรือ MB เยาวชนจากจังหวัดสงขลา น้องมีชื่อเล่นว่าน้องกุ๊กกิ๊ก นางสาวชนากานต์ ศรีราม น้องกุ๊กกิ๊กเกิดวันที่ 3 เดือนกันยายน พ.ศ. 2549 อายุ 18 ปี ส่วนสูง 179 เซนติเมตรบวกบวกสาวใต้ตาคม จากจังหวัดสงขลา ปัจจุบันน้องเรียนอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีจังหวัดสงขลา สามารถติดตามผลงานของน้องในรายการ PA การไฟฟ้าที่กำลังจะมาถึงนี้ แฟนคลับทุกคนสามารถติดตามผลงานของน้องกุ๊กกิ๊กได้ที่ช่องอ.นอกรั้ว Volleyball ได้เช่นเคย เช่นเคย วันนี้เรามีผลงานของน้องกุ๊กกิ๊กมาฝากแฟนคลับด้วย ไปชมไปดูผลงานของน้องกุ๊กกิ๊กกันเลยครับว่าเป็นอย่างไร โฉมกันที่ว่าเป็นเยาวชนดาวรุ่งบอลเร็วหรือเปล่า เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ตีมาติดบล็อกโอ้เอาจับได้ แล้วนี่ค่ะฝั่งนี้เนี่ยหนี2แต้มเลยค่ะ10-8 คะแนนค่ะ14-13 นะคะ ฟาดมาโอ้จับบล็อกได้อีกแล้วค่ะ โอ้หน้าบล็อกดีค่ะทางเองเสียงสามัคคี เนี่ย15-13 ค่ะ ยกมาบอลสั้น นี่ค่ะ ให้ตีเสมอแต่ไม่ให้แซงค่ะเองเสียง 15-14เสิร์ฟมาโอ้บอลแรกไม่เข้าแล้ว ลูกนี้ เนี่ยค่ะพยายามตามแล้วค่ะ บอลมันออกมาด้านข้างอะนะคะ บอลสั้น เซฟแต้มได้ค่ะ ขึ้นมาเป็น 20-24 นะคะ เสิร์ฟมาค่ะ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ ตีสวนติดบล็อกเอ้างัดล้นมา เองเสียงได้สวนบอลสั้นมาอีกครั้งค่ะยังค่ะยังไม่ให้ปิดค่ะ บอลสั้นของหมายเลข8นะคะชนาการ ต้องแก้ข้ามไปก่อนค่ะ หลบบอลสั้นนี่ค่ะตีแฉบบล็อกลงไป โยกข้ามมาเก็บไว้ได้ค่ะ บอลสั้นมาเบาไปหน่อยแล้วโอ้โหบอล แม่ออนอินทูออนน่ะตามมาช่วยเซฟให้แล้วนะคะข้างหลัง แต่เพื่อนเกี่ยวก่อนค่ะ ตีมาดึงไว้ได้วังจันทร์สวนมาอีกทีแฉบบล็อก รองทันเนี่ยเองเสียงบอลสั้นมานี่ค่ะเอาคืนได้ค่ะโดยชนะการ นี่ค่ะ8-6 คะแนนนะคะ บอลสั้นนี่ค่ะยิงกลับมาเอาคืนได้นะคะ ชนะการค่ะโอ้ช่วงนี้ต้องเป็นฝ่ายไล่บ้าแล้วค่ะเองเสียง16เท่ากัน บอลสั้น นี่ค่ะก็ยังเอาคืนได้ค่ะชนะการ